หลุดมาแล้วพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนะคะพ่อได้รู้ว่าทางด้านพ่อกานต์ชัยได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยเพิ่นได้มีการหลุดออกมาว่าจังใดเพิ่นหลุดออกมาว่าขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์จากทางไกลนะคะยอด หนึ่งแสนห้าพัน บาทพนาพี่น้องโอ้โหนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีมารอลุ้นนะคะโอ้โหถือว่าเป็นมาลัยแสนเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละหลายคนพากันลุ้นนะคะว่าจะเป็นของใครนะคะแต่ว่ากันว่าสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยกับได้มีการหลุดออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะแล้วก็สิ่งที่เฮาสิลุ้นต่อไปก็คือว่ามาลุ้นว่าจะเป็นของใครสำหรับมาลัยแสนเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่าโอ้โหสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยมือนี้เพิ่นสิออกมาเฉลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่โพสต์ต่อมาเพิ่นก็ว่าใครคือผู้โชคดีรอติดตามคลิปคืนนี้ครับพนาพี่น้องและเพิ่นก็ได้มีการลงรูปนะคะโอ้โหนะคะ ดีใจกับทุกคนพี่น้องดีใจกับทุกคนไม่ว่าใครจะได้ก็ตามนะคะดีใจกับทุกคนนะคะบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าสิเป็นศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นของใครก็ตามเนาะพี่น้องเนาะนะคะแอดมินก็ดีใจกับสุภูสุคนแต่ขันหาโอนมาทาง อ่าพ่อกานต์ชัยนะคะหลายคนก็คือสีรู้เนาะพี่น้องเนาะส่วนมากก็จะเป็นของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะหรือว่าจังใดอันนี้ก็บ่รู้นะคะเฮารอติดตามคลิปมือแรกนี่พนาพี่น้องพ่อกานต์ชัยสิได้มีการเฮ็ดคลิปให้เฮาได้เบิ่งกันเฮาก็ต้องมารอเบิ่งนะคะสำหรับช่องของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนาะพี่น้องเนาะนะคะโอ้โหนะคะถือว่าเป็นมาลัยจำนวนเงินที่เยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะใครผู้ใดใดไปนี่ก็ดีใจกับสุผู้ทุกคนอีหลีนะคะแล้วก็พี่น้องมาเบิ่งสำหรับความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะว่าหลายคนพากันคิดว่าจังใดแน่นะคะนี่ผู้นี้นะคะว่า มีระหว่างอีหลาพี่มอนอิงพี่แองจี้พนาพี่น้องนะคะเขาก็ต้องมารอเบิ่งว่าจะเป็นของใครนะคะ ของลูกสาวพนาพี่น้องว้าวมากครับพ่อกานต์ชัยสะออนเนาะนะคะพนาพี่น้องนะคะโอ้โหนี่ผู้นี้นะคะว่า คอยว่าน่าจะแม่นของคอย <laughs> พนาพี่น้องนะคะนี่ผู้นี้นะคะว่ายังไงก็ลูกสาวร้อยเปอร์เซ็นต์พนาพี่น้องยอดขนาดนี้ต้องลูกสาวครับชัวร์ๆพนะนะคะเมื่อวานก็ลุ้นตามลูกสาววันนี้มาลุ้นตามพ่อกานต์ชัยพนาพี่น้องนะคะไม่ต้องเดาเลยว่าเป็นของใครนะคะเป็นตาสะออนสุดยอดครับนะคะมันๆค่ะนะคะไม่ต้องลุ้นนะคะเป็นของอุ๋งอิงแน่นอนพนาพี่น้องนะคะนี่ก็คือความ คิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็ว่ากันว่าพากันตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าหลายคนก็พากันว่าถ้าเป็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปกติพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิบอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่อันนี้บ่ได้บอกนะคะอาจจะเป็นของคนอื่นหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามนะคะดีใจกับสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องกะมารอเบิ่งกันนะคะมื้อแลงนี้เฮาได้รู้อย่างแน่นอนติดตามไปเลยพี่น้องสำหรับช่องของทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่โอ้โหนะคะ เฮ็ดคลิปเสื้อว่าคลิปนี้นะคะหนึ่งแสนนี่มาอย่างแน่นอนสำหรับคลิปของพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ เอฟ ซี หลายคนได้ลุ้นแล้วนะคะพอเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้เชื่อว่าหลายคนก็ต้องจับตานะคะรอลุ้นรอจับตาเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าคลิปคลิปนี้นะคะหนึ่งแสนอาจจะมาอาจจะมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับยอดวิวของพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องการรู้สึกดีใจกับทุกคนนะคะบ่ว่าสิเป็นของผู้ใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนส่วนมากเขาก็พากันว่า น่าสิเป็นของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือเปล่านะคะเป็นจำนวนเงินที่หลายขนาดนี้ เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ต้องมารอติดตามตอนต่อไปนะคะแล้วบัดนี้เป็นจังไดแน่พี่น้องสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อวานนี้ว่ากันว่าได้มีการออกมาโพสต์สั้นๆพี่น้องเป็นข้อความประโยคสั้นๆนะคะแต่นะคะสำหรับโพสต์โพสต์นี้เรียกเอา เอฟ ซี แฟนคลับน้ำตาไหลพี่น้องนะคะน้องพูดว่าจังไดบัดนี้น้องโพสต์ว่าไว้เจอกันใหม่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลาทุกคนแฮชแท็กความอบอุ่นความฮักแพง support และกะความใส่ใจที่มีให้หลาฮักเด้อจ้าพนะพี่น้องและกะได้มีการลงเป็นรูปนะคะเรียกได้ว่าโดนโดนเทียสิถ่ายนำกันเทนึงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรูปรูปนี้นะคะถือว่าเป็นรูปที่ อบอุ่นมากๆนะคะแล้วก็มาเบิ่งพี่น้องสำหรับความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเป็นภาพที่อบอุ่นและประทับใจมากๆค่ะนะคะ นี่นะคะเป็นภาพที่อบอุ่นมากค่ะนะคะ ผมภูมิใจแทนพ่อแม่ เอฟ ซี ครับที่มีลูกสาวน่าฮักและก็สวยและก็มีความจริงใจต่อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ตลอดมาบ่ว่าสิไปทำการแสดงไสอีหลากะสิใส่ใจให้ความสำคัญกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ตลอดแมนอยู่พี่น้องสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเวลาเตยล่านะคะสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลาเตยล่าเซตนะคะ ศิลปินหลากหลายคนก็สิพากันลงไปเบิดสู่คนพี่น้องนะคะแต่ สิมีอยู่ผู้หนึ่งเท่านั้นนะคะที่บ่ทันได้ลงจากเวทีก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะว่าน้องนั่งพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับทักทายนะคะนี่ถือว่าเป็นความน่ารักของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพอน้องเฮ็ดแบบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าน้องใส่ใจนะคะใส่ใจ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อน้องอุ๋งอิ๋งได้ใส่ใจแบบนี้นะคะหลายคนก็พร้อมที่สิทุ่มเทแล้วก็มอบความรักให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่า เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆนะคะบ่ว่าสิเป็นบ้านฮักหลังใดนะคะเฮามีหัวใจดวงเดียวกันก็คืออีหลาน้อยพะนาพี่น้อง เป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆค่ะนะคะ สะออนพ่อฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นพะนาพี่น้องนี่ ผู้นี้นะคะว่าเพิ่นเพิ่งเคยเห็นพ่อฮักที่ฮักศิลปินคักขนาดนี้พะนาพี่น้องนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง หลากหลายคนได้เห็นแล้วก็พากันชื่นใจนะคะ เพราะว่าไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะเดินทางไปทำการแสดงยุดหมองใดพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับก็เดินทางไปส่งกำลังใจไป support สู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นแฮงเวลาเปิดตัวอุ๋งอิ๋งนะคะ เปิดตัวอุ๋งอิ๋งออกมาทำการแสดงแบบนี้คือว่า เอฟ ซี แฟนคลับสิลุกขึ้นพร้อมกันพี่น้อง ลุกขึ้นกันลุกขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเนาะพี่น้องเนาะนะคะลุกขึ้นพร้อมกันแล้วนี่แหละกะ ไปเว้าไปทักทายไปคือว่าโอ้โหเหมือนเป็นดาราไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะเป็นภาพที่อบอุ่นแล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่บ่เคยเบิ่งหมอร้องหมอรำแล้วได้เห็นภาพภาพนี้แล้วก็ต้องพากันขนลุกพี่น้องเนาะนะคะเชื่อว่าหลายคนก็คือสิ บ่เคยได้เห็นแต่ว่าคันห่าได้ไปเบิ่งสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ศิลปินศิลปินหลากหลายคนออกมาทำการแสดงนะคะก็บ่มี เอฟ ซี แฟนคลับออกมาทักทายหลายขนาดนี้ แต่พอเปิดตัวว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นล่ะพี่น้อง หลายคนสิพากันลุกขึ้นโดยไม่ได้นัดหมาย ลุกขึ้นมาพร้อมกันมาว่ามาหาอุ๋งอิ๋งมาพร้อมที่สีมามาไล่ให้น้องนะคะ นี่ถือว่าเป็นภาพที่อบอุ่นแฮงเนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกดีใจนะคะ กับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ นั่นละพี่น้องนะคะสำหรับคืนนี้เราก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าสำหรับมาลัยแสนนี้จะเป็นของใครกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าส่วนมากก็สิเบี่ยงเบนไปทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะหรือว่าอาจสิบ่แมนหรือว่าอาจสิเป็นของคนอื่นหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นไปได้หมดนั่นล่ะพี่น้องผู้ใดๆก็รู้สึกดีใจกับสุขุสุคนมารอเบิ่งพี่น้องนะคะอยู่ที่ช่องพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ